ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเรา Auto Tech Engineering วันนี้เราจะพาไปพบกับโลกของการเดินทางที่หรูหราระดับ First Class กับสุดยอดรถบัสสุดหรูแห่งปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ใช่แค่รถโดยสารธรรมดาแต่คือวังเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์สุดพรีเมียมที่คุณต้องทึ่ง เริ่มกันที่ที่สุดของรถบัสหรูในโลก Vogner Mobile Performance S ผลิตจากเยอรมนีคันนี้ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นรถบ้านระดับ super luxury ที่มีโรงจอดรถในตัวสำหรับใส่รถสปอร์ตอย่างบูกติชิรอนหรือปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ด้านล่างพื้นที่นั่งเล่นภายในตกแต่งด้วยพื้นหินอ่อนโซฟาหนังแท้ห้องครัวระดับเชฟมืออาชีพ และห้องน้ำอัจฉริยะที่มีฝักบัวแบบ rain shower ทุกอย่างควบคุมผ่านระบบหน้าจอสัมผัสสุดไฮเทค ต่อด้วย Futurelight Vantair Prevost เอช สามสี่ห้า วี ไอ พี รถบัสที่ปรับแต่งแบบพรีเมียมทุกตารางนิ้ว ภายในมีเคาน์เตอร์หินแกรนิตเฟอร์นิเจอร์ไม้แท้จากอิตาลีเบาะหนังนำเข้าและระบบความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ มีการติดตั้งระบบดาวเทียมหน้าจอ เอช ดี หอลายจุดแสงไฟเปลี่ยนอารมณ์และห้องนอนที่หรูหราไม่แพ้โรงแรม ห้า ดาวตัวรถขับขี่นุ่มนวลระดับพรหมวิเศษบนถนน จากนั้นเรามาดู Marathon Coach เอ็กซ์ สามสี่ห้า ซึ่งสร้างขึ้นจากโครงรถ Prevost และได้รับการปรับแต่งอย่างหรูหรา รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เพิ่มความล้ำด้วยระบบควบคุมด้วยเสียง พลังงานแสงอาทิตย์และ เอ ไอ สำหรับควบคุมอุณหภูมิภายในบรรยากาศภายในให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนโดหรู มีเตาผิงไฟตกแต่งและห้องน้ำแบบสปาที่สุดแห่งการเดินทางของดาราและเศรษฐีทั่วโลก อีกหนึ่งตัวเลือกสุดหรูแนวผจญภัย Unicat เอ็ม ดี ห้าสิบเจ็ด ที่แม้ภายนอกจะดูเหมือนรถลุยภูเขา แต่ภายในกลับซ่อนความหรูหราไว้อย่างไม่น่าเชื่อ มีเตียง king size ระบบน้ำดื่มสะอาดเครื่องเสียงคุณภาพสูงและการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมเหมาะกับการเดินทางไกลแบบมีสไตล์และไม่ต้องพึ่งโรงแรมเลย สุดท้ายคือ Scania Irizar ไอ แปด รถบัสหรูที่หลายสโมสรฟุตบอลในยุโรปและเอเชียเลือกใช้ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟภายในที่ปรับเปลี่ยนได้ เบาะหนังขนาดกว้างหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวและระบบนวดในตัวให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องสบายและมีสไตล์ไม่แพ้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว รถบัสสุดหรูเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่คือสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ความมั่งคั่งและเทคโนโลยีแห่งอนาคตไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจนักร้องนักฟุตบอลหรือแค่นักเดินทางผู้รักความสบาย รถบัสเหล่านี้คือคำตอบของการเดินทางระดับ high-end ติดตามพวกเราสำหรับเนื้อหาเชิงวิศวกรรมยานยนต์ที่ลึกและน่าสนใจ ได้ที่นี่เท่านั้นบน Auto Tech Engineering